สวัสดีครับ สวัสดีโซลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่นะครับ เป็นวันที่4นะครับ เป็นวันที่4เมษายนนะครับ เมษายนนะครับ ขออภัยนะครับ เมษายนนะครับ เมษายนนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังมองหานะครับ หา mix นะครับ เล่นสงกรานต์นะครับ หา mix เล่นสงกรานต์ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับหา mix เล่นสงกรานต์นะครับ สินค้าก็อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็น วันนี้ก็จะมาแนว mix นะครับ มาแนว mix นะครับ ถ้าเป็นซาเบสตัวนี้นะครับ 12x นะครับเป็นสภาพสวยๆนะครับท่านนี้ก็ จะมีบลูทูธแล้วก็ USB นะครับ มีเอฟเฟกต์ในตัวด้วยนะครับ สภาพสวย 98% นะครับ กล่องนะครับ กล่อง ครบกล่องครบนะครับ ตัวนี้นะครับกล่องครบนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับเอฟเฟกต์หวานๆนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะมี1ถึง16นะครับ โปรแกรมนะครับเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ 12 Channel นะครับ 12 Channel นะครับสวยๆนะครับ กล่องครบคู่มือครบนะครับ สภาพ 98% นะครับ กล่องครบอะไรครบหมดนะครับ ประกันก็ยังเหลือนะครับ ประกันยังเหลือนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ บางท่านที่กำลังมองหา mix ซาเบสนะครับ ตัวนี้ก็มีบลูทูธในตัวนะครับ ก็มาลองฟังเสียงดูนะครับ ในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ รับแลกตี turn กันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็มาแลกตี turn ได้ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับเผื่อทุกท่านสนใจนะครับ มาลองฟังเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ว่าเป็นน้ำเสียงยังไงบ้างนะครับ
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงแก้วรอพี่ค่ะ พี่ จ้า พี
ตัวนี้ยังไม่ทันปล่อยเอ่ฟเฟกต์นะครับ
สัญญาปี
ผมจะปล่อยเอฟเฟกต์ออกไปนะ
นี้ แล้วไม่ มา แต่ง ค่าสินสอดก็ไม่ แพง
นี่ไม่ได้ปล่อย
หรือ
นี่คือเสียงสดๆนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรนะครับ
รอเรื่อยไป
นี่ครับ
พี
ผมจะปล่อยเอฟเฟกต์นะครับ
่
เอฟเฟกต์ channel นี้นะครับ
จ้า พี่แถวย่านบ้านนี้ เขาว่า แก้วได้ ไม้ขันหมากแล้วหรือไร แก้วแสน
เอฟเฟกต์หวานๆนะครับเอฟเฟกต์หวานๆนะครับ ในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจรับแลกตี turn กันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกได้นะครับ เผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับว่าจะอยู่ ต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับ เผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับ สวยๆนะครับสวยๆ 98% นะครับ เผื่อทุกท่านที่กำลังมองหา mix นะครับ ก็จะเป็นของซาเบสนะครับ MG P12X นะครับ วันนี้ก็ประกันยังเหลือนะครับ มาลองนี่ครับ
ฝนยังบ่ทันซาฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ น้ำตายังไหล บ่เหือดหาย ฟัง ความหวัง เขาพังไปแล้วทิ้งเจ้าไปมีใหม่ เสียใจ เสียได้แต่อย่าเสียคน ฟ้าวเตือนทิ่มสาน้ำเมาเป็นจั่งใดเขาก็บ่รู้
สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะครับ 5,000 บาทนะครับ สนใจทักแชทเข้ามาได้นะครับ 0837398945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองสนใจทักเข้ามาได้นะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับเผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับ ฝากทุกท่าน เบอร์โทรนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ พิมพ์เข้าไปใน เฟซได้นะครับ เห็นชื่อผมแน่นอนนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ